สวัสดีค่ะมื้อนี้ยายแก้ว Family สิพาอันเบิ่งเขาเนาะมันเป็นจังไดมันเป็นตาได้บ่เป็นคือเพิ่นว่าบ่ได้พอหาสอบบ่อันนี้บักทั่วปลูกตั้งแต่พุ่นละตั้งแต่
เป็นหมากเสืออยู่
ข้าวอันที่ถ่ายคลิปให้เบิ่งที่แรกที่แรกนั่นล่ะ
ได้
ก็พอได้กินอยู่ค่ะ
สองเดือนมาแล้ว
จ้ะนี่
ได้สองเดือนมาแล้วพี่น้องหมักทั่วนะ
จ้ะ บักทั่วปลอดสารมันก็เป็นสิล่ะ
พอได้กินเสืออยู่ได้ล่ะ
พอได้กิน
พอได้ตำอยู่พี่น้อง
คืนนี่ก็เก็บกิน
เมื่อคืนก็เก็บตำอยู่
เบิ่งเขา เบิ่งเขายายแก้วเนาะ ที่เพิ่นว่าอันสิได้พอหาสอบบ่ล่ะ นี่ละ ยางไว้หลายเพิ่นวิน ไปทางมันเปลี่ยนไปหยังทางนี้มันหก
ไปทางไหน
ทางนี้มันเปลี่ยนทางนี้มันหกไปจริง
นี่เขา
กำลังล่ม กำลัง
นักห่วงบ่พี่น้องนักหมากบ่
บ่ฝนตก
บ่
ฝนตกก็เลยล่ม แล้วคนกำลังสิก้ม นี่กำลังสิก้มกำลังอันกำลังเหลืองเนาะนี่เนาะ
เขายายแก้ว
กับบ่ห่วงกับบ่ยาวปานใดเนาะค่ะ ห่วงเพิ่น ราคานี่ล่ะ กายฝ่ามือขึ้นมาแน่ นี่เพิ่นล่มฝนตกมื้อนั้นเพิ่นเลยล่ม
ฝนตกล่มเลย
ทางนี้ก็
นี่เกี่ยวเขาล่มแล้วงานเนี่ย
ทางนี้ก็สิล่ม
กำลังสิล่มเนี่ยก็ได้ว่าแต่เขาสิบ่ล่มล่มมาสุดท้าย
นี่เห็นบ่นี่ ห่วงกับบ่มากปานใดดอก ค่านี่เนาะ ค่านี่ห่วง
โอ้ขาแขน
จ้าค่าแขนแขนยายแก้ว
เบิ่งหมากเบิ่งหมาก เบิ่งหมากเขา
มาเข้า เริ่มล่มแล้วนี่ ฝนตกมามันล่มแล้ว เริ่มล่มไปเลย หมากมัน เริ่มล่มแล้ว ยายแก้วสิได้เกี่ยวเขาล่มเลยบัดนี้กำลังเหลือง กำลังเหลืองใบหวานนะ
ใกล้สิได้พ่อเกี่ยวแล้วมั้งนี่
จ้ะสิ้นเดือนนี่ละสิ้นเดือน นั่นสิ้นเดือน
กลางเดือนพุ่นแล้วเบื้องลักษณะนี่สิ้นเดือนก็อีกมือสองมือนี่บ่ทันเกี่ยวดอกนี่
ละ เกี่ยว อันได้เกี่ยวอันใบบี้เพิ่นแห้งหมดละจ้ะใบบี้เพิ่นเริ่มแห้ง ทีนี้ทั้งที่ยังน้ำเป่งบ่เขาได้ทั้งนี้ก็ทั้งนั้นแห้งหมดแล้ว ก็จังให้แห้งผัดบ่แห้งพี่น้องเอ้ย ทั้งนี้หัน นี่เลย นี่ละเขายายแก้วก็ได้
ไกลๆดูห่วงเขาเป็นจังได หมากก็เออ
ก็ถือว่าใส่ได้อยู่เนาะ แต่ว่าหมากเพิ่นบ่มากดอกหมากเพิ่นเป็นหมากเลี้ยงเม็ดอัน เขานางงามสาวไทยคือเพิ่น ก็คือเขาอีพุ่มพวงนี่อีพุ่มพวงมันจะเป็นพุ่มเป็นพวง
โม่หมากเขา
จ้ะ อันนี้นางงามสาวไทย มองหันมัน
มองกลางๆว่างๆเขาบ่ขึ้น
บ่มี บ่บ่มีเขาเขาบ่ เขาบ่เกิด
พี่ทั้งพี่คือกัน
บ่แม่นบ่เกิดดอกนกกินว่านไว้มื้อหนึ่งเพิ่นจังได้ จังได้ปั่นนกเอาไปกินมันละแปนบัดนี้ บ่มีข้าวซ้ำเลยบ่ได้สาม นี่ล่ะ ไปสิพาเบิ่งรอบพุ่นเนาะบัดนี้เนาะ
ไปย่างรอบพุ่นเลย
ว่ามันงามส่ำกันบ่ มันได้พอหาสิบสอบบ่นี่ล่ะค่ะ ข้าวก็ได้ ว่าโอ้ยข้าวหว่านห่างแล้วมันสิได้ข้าวพอเท่าใดเพิ่นว่าได้เท่าใดก็เอาแต่ดอก เฮาบ่ไปซีเรียสนำมันดอกข้าว เพราะว่าเฮามัก
ย่างเร็วเลยไหม
เฮามักห่างเนาะอันนี้มันเป็นข้าวอัน ข้าวอัน ลุงเพิ่นใส่ปีกายนี่เนาะมันในมันเหี่ยหมากมันเหี่ย
เขาปน
จ้ะ แต่ว่ามันเป็นข้าวใหญ่ของเพิ่น มันเหี่ยมันก็เกิดก็เลยป้าไว้บ่ลกออก เพราะว่าบ่ได้เฮ็ดพันธุ์ข้าวปลูกดอกให้เดี๋ยวให้พูนล่ะพุ่นน่ะ มันความงามเพิ่น สิล่มแล้ว
นี่
อันนี้ก็เป็นสาน้ำนี่ทางนั้นนี่ก็เป็นข้าว
ฟังท่านนี่เป็นสาน้ำ
นี่อันที่อันคนใจเศร้าทุ่ง พากันสาม มันห่างๆเนาะ
ตัวนี้บ่
จ้ะ แล้วมันห่างๆมันเป็น สามหลายกูมู่อันนี้เพราะว่าเพิ่นห่างแห้ง ห้ามสาม ใจเศร้าทุ่งว่าสามมันอยู่บ่บ้าบ่สามก็บ่ได้เข้าเลย อืม
เนี่ยเกี่ยวผ้าเลาะหน้าเลยพี่น้องเด้อ ขับบรรยายอาจจะบ่หลาย
อืม
ทีมโดนลำโพงเครื่องหอยอยู่นี่
บ่รู้ของสร้างจ้ะ นี่ล่ะเข้ายายแก้วกัน
หมักกระท่อนกำลังไง
นี่ก็ให้ ให้อันที่แหลมๆที่
ให้แหลม
กันมาสามนั่นล่ะ
ทงทั้งพุ่นเขาเจ้าเกี่ยวเลยเด้ออันอันฟากกัน
เจ้ารถเกี่ยว ข้างนี้
ท่านนี้ยังพอเกี่ยวอยู่
เขาเจ้ามาเอาเครื่องกัน นี่เขาเจ้ามากวดเอาเครื่อง
อ่ะไอ้แก้วผ้ายางบนเขาพี่น้อง
นี่ละ ข้างนี้ก็ได้ นี่เขายายแก้ว มันห่างเนาะมันบ่ได้ทีได้นี่พี่น้อง ห่างกลางๆจริงๆอยู่ เขาห่าง นี่ละ พี่น้องทายดูว่าสิได้จักสอบ
ร้อยขึ้น
โอ้ยบ่ฮอด หน้าหกเจ็ดไร่หนึ่ง หน้าหกไร่
ตัวหกไร่ได้ร้อยสอบนี่ถือว่าได้หน่อยเด้อเขาเฮ็ดไร่ละหก
เขาเจ้าเฮงว่าอันได้พอหาสอบบ่
เห็นบ่ที่เขาเจ้าเฮ็ดไร่ละหกตันพุ่นเขาเจ้าได้ ถ้าเอาหกไร่ก็สิบ่สามสิบหกตันพุ่นบ่ ไร่ละหกตันเนาะเขาเจ้าเฮ็ดบ่เห็นบ่
นี่ล่ะนี่ล่ะ
แต่เฮาหกไร่ก็หกหกสาม
ผู้เพิ่น
สามสิบหกตันโอ้บ่มีหม่องไว้พี่น้องให้เขา
ผู้เพิ่นหน้าใกล้กันเพิ่นว่าบ่ได้พอสิบสอบก็อย่ามา มันห่างคนเห็นคน
เอาบ่ต้องลงไปดอกเปียกน้ำหมอก
คนเห็นมันห่างนั่นล่ะพอเพิ่นสิว่าบ่ได้หลาย มันห่างเด้
เจ้าเกี่ยวเขาระวังได้มันเขาปนนะเขาปนหลายๆเด้
คนก็อย่ามาเนาะเอากินอัน
อันนี้เขายายแก้วเนาะ
บ่ได้เฮ็ดข้าวปลูก อันข้าวปลูกให้พุ่นนี่นี่อันนี้ก็ห่างให้นี่แห้งห่างคัก ห่างไปพี่แล้ว ความห่าง
สามบ่บ่ลกสามใส่บ่
ลกสามใส่มองสามแน่มองบ่สามแน่ป้าไว้แน่แล้วมันบ่มีอันมองลกเด้ นี่แหละ
เขายายแก้วพี่น้อง
ก็มีเท่านี้แหละมีอัน ให้เดียวเลี้ยงขึ้นไป
นะเบิ้งเขาแล้วคลิปต่อไปเอาไปเบิ้งสวนต่อเลยเนาะ
ค่ะ
อ่ะคลิปนี้เท่านี้ละพี่น้องอ่ะเดี๋ยวเราจะไปเบิ้งสวนต่อ ปิด หันหน้ามาทำแบบอ้วยหน้าอ้วยหลังยังบ่นี่
สุดท้ายนี่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามยายแก้ว Family นี่เด้อค่ะเด้อ
อ่าเชิญเขามาเบิ้งเขางามน้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ
จ้าเบิ่งเขาเขาห้างยายแก้ว <laughs> เขาห้างคนแห่งว่าสิได้พอสิบสอบได้เท่าใดก็เอายายแก้วบ่ได้ซีเรียสเนาะ เพราะว่ายายแก้วหว่านเขาห้างหว่าน หว่านทีก็ย่านมันบ่ได้เขาเนาะเคยหว่านแล้วหว่านทีน่ะมันมีห่วงละสามเม็ดเนาะค่ะเนาะ
อืม โอ้ยว่าขี้ไล่เลยห่วงละสามเมตรเฮ็ดหัวมันเหลือ
ฝากกดติดตาม ก็